แหวนแก้วปวกทอง แก้วปวกทองจากบ่อโป่งหลวงอำเภอเถินจังหวัดลำปางค่ะ แหวนวงนี้มีขนาดเม็ดอยู่ที่ 1.3 คูณ 1.6 เซนติเมตรค่ะ เป็นแหวนขนาดกลางค่อนข้างเล็กลงมานิดนึงค่ะ นำมาขึ้นเรือนด้วยเงินแท้ 92.5% ค่ะ เป็นทรงเรือนแบบมีดอกพิกุลดอกเล็กๆอยู่ด้านข้างทั้งสองด้านเลยค่ะ กรอบริ้วล้อมรอบเม็ดค่ะ มีความสวยงามโดดเด่นทั้งตัวแก้วและก็ตัวเรือนที่เป็นขนาดเล็กๆนะคะสำหรับท่านใดที่ชื่นชอบใส่แหวนนิ้วนางนิ้วกลางไม่ใหญ่มากนะคะแหวนวงนี้กระทัดรัดและสวยงามมากเลยทีเดียวค่ะ แหวนวงนี้มีเม็ดแก้วที่สวยใสไร้ตำหนินะคะ มองลอดเข้าไปเราจะเห็นเลยค่ะว่ามีปวกทองที่ค่อนข้างที่จะเยอะเต็มเม็ดเลยค่ะ มองไม่เห็นด้านหลังของแก้วเลยนะคะ เพราะว่ามีปวกทองเป็นปวกลอยนะคะ สวยงามชัดเจน ถ้าเรานำไปกลิ้งกับแสงนะคะ เราจะเห็นค่ะว่ามีประกายสีทองเปล่งออกมาให้เราเห็นชัดเจนมากเลยทีเดียวค่ะ แก้วเม็ดนี้นะคะ เป็นแก้วจากบ่อโป่งหลวงอำเภอเถินจังหวัดลำปางค่ะ เราลองมาฟังดูนะคะว่าแก้วปวกทองมีอิทธิคุณโดดเด่นทางด้านใดบ้างค่ะ แก้วปวกทองนะคะ ตามโบราณมีความเชื่อกันว่า เป็นแก้วที่มีความมงคลสูงสุดด้านโชคลาภค่ะ ช่วยดึงดูดทรัพย์สินเงินทองให้เพิ่มพูนมากขึ้นนะคะ ช่วยเรียกทรัพย์กักทรัพย์ หากทำกิจการงานใดก็มักสำเร็จราบรื่นไร้อุปสรรคค่ะ มีความเจริญรุ่งเรืองในทุกๆด้าน หากค้าขายก็จะค้าขายได้คล่อง เจรจามักเป็นต่อคู่แข่งเสมอค่ะ มีชื่อเสียงโด่งดัง มีพลังบวกในการดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ อีกทั้งยังช่วยชักนำพาให้เงินทองไหลมาเทมาเหมือนสายน้ำที่ไม่เคยเหือดแห้งค่ะ มีชีวิตครอบครัวที่พบเจอแต่ความสุขความอุดมสมบูรณ์ไม่มีคำว่าขัดสนค่ะ แก้วปวกทองจึงเป็นแก้วที่ค่อนข้างที่นักสะสมแก้วโป่งข่ามมักจะมีไว้ครอบครองนะคะ อย่างน้อยต้องมี1ชิ้นค่ะ เพราะว่าแก้วปวกทองเป็นแก้วที่ มีอิทธิคุณโดดเด่นเกี่ยวกับเรื่อง ดึงดูดทรัพย์สินเงินทองค่ะ และยังเป็นแก้วที่เฟื่องฟูนะคะ เหมือนปวกทองที่ลอยฟูอยู่ในเม็ดค่ะ ถ้าหากท่านใดนะคะชื่นชอบแหวนวงนี้ ท่านสามารถที่จะติดต่อสอบถามกับแอดมินได้โดยตรงเลยค่ะ โดยที่ท่านสแกน QR Code บนหน้าคลิปได้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ และถ้าหากท่านใดนะคะยังไม่ได้กดติดตาม ฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าหากแอดมินได้ลงคลิปใหม่ๆ ท่านก็จะได้เห็นก่อนเลยค่ะ ไว้คลิปหน้านะคะ แอดมินจะหาของดีของสวย ของที่มีอิทธิคุณโดดเด่นค่ะ มาให้ท่านได้เลือกชื่นชม จับจองเป็นเจ้าของนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามกันมาโดยตลอดนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีนะคะ